น้ำเขย่าเขย่า เปลี่ยนน้ำ
มันบ่สะเละแล้ว มันมุ่น มุ่นอุ้ยปุ้ย
หุ่นเอาดีกว่า แต่มัน
บ่ลงละเดี๋ยว
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ทิ้งเลย
ใบไม้เน่า มันติดใบไม้เน่า
เหม็นไหม
ออกกลิ่นหอมส้ม
ๆ 4 คืนบ่อันเนี้ย 3 คืน
สี่
พุธ พฤหัส วันพุธ วันพฤหัส อีกคืนหนึ่ง ศุกร์หนึ่งคืน เสาร์อีกหนึ่งคืน อาทิตย์อีกหนึ่งคืน วันนี้วันจันทร์ 4 คืน โอ้ย ก็จับแรงๆ หั้นก็ได้หรอก มันบ่เละหรอก ใส่เกลือดีมันก็บ่เละ เราก็กินหมดแล้วก็แหละเนาะ สูตรที่แล้วเนี่ย กินบ่เหลือ
บ่พอ มันก็กินเพลินนั่นแหละ
บ่เห็นเมาเลย ล้างน้ำนี้เอาบ่ใส่ถุงมือก็ยังได้อยู่เนี่ย
ว่า
มันบ่คันแล้ว
มันคันแต่น้ำในโอ่งเลย
เอาขัดทำคือที่แล้วนี่ขัด ไม่เห็นคันเลย เอาอันนี้ออกแล้วอะเอาน้ำนี้ออกแล้วอะ มาล้างน้ำเกลือแล้ววะมันก็เลยบ่คัน
นี่ก็แช่น้ำเกลือ <laughs> อันนี้ใส่เกลือบ่
บ่ใช่ละ ใส่ถุงมือแต่ถุงมือมันรั่วก็ไม่เห็นคันแต่ละ
ถูกปากโอ่งคัน ถูกปากโอ่ง
ล้างน้ำนี้ทิ้งก่อน ใช่หรอกบ่ใช่บ่ใช่บ่ใช่เออมันต้องเทออกสาว
มันสาวอยู่บ่เนาะ
แล้วเวลาสะเด็ดน้ำเราค่อยใส่ตะกร้า ก็บ่ต้องหนีบก็ได้ ลองลงดูสิจะคันบ่
อืม
โอ้
คันเนี่ย
บ่คันบ่คัน ชุดที่แล้วนี่ก็ลงมือถุงมือก็รั่วแต่มัน
ก็ถูกนี่มันคันเลยนะ
ผ่านน้ำเกลือแล้วอะ ถ้าคันมันอยู่อย่างนั้นหรอนะ น้ำคันมันออกไปแล้วเหลือแต่น้ำเมา หมักทำไว้
อือหือ
ทำเหล้า แอลกอฮอล์คือจะเยอะเลย
นี่จะทำแป้งข้าวหมากไข่ นึกได้แป้งวาดกูก็วาด
อืม
<laughs> อยากจะให้วาดมันได้ก็ได้ก่อน
อืม
เดี๋ยวจะแช่อิ่มก่อนแล้วมันนะแช่อิ่มมะขามได้เวลาแล้ว เดี๋ยวอันนั้นตอมเอามาขายป่อง 40 บาทมั้ง
30
30 แต่ดองมะกอกน้ำมันป่องอะไรวะ 60 หรือเท่าไหร่เนี่ย
อะไรอะ ตัวอะไรไม่รู้สะ อันนี้เก็บทิ้ง
งั้นหมดยัง จะได้เปลี่ยนน้ำ จะเอาน้ำใส่
ตะแคงเทไว้ก่อน อยู่ก้นกะมัง อันนี้ก็ใส่เลยดิ แช่ไปเลยก็ได้นะ
กลับมาอีกรอบนึง เริ่มใสๆ แล้วครับ
น้ำขุ่นมันออกเลย อันนี้ก็แช่ไว้อย่างนี้ได้เลย คอก็แช่อย่างนี้ได้เลย หรือจะล้างอีกน้ำนึงก็ได้